โอ้ผู้ใดมายืนบิวอยู่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวถามถามป้าเหมือนกันนะว่า เสื้อลุงใส่แล้วรอบ่ อุ้ยตัว ตัวแล้วนะ
ไม่ได้กินเลยขาสั่นแล้วเนี่ย
ข้าวไม่ยอมทานเลยป้า
ฮะ
ทำไมไม่กินข้าวโรงแรม ไม่ชอบเหรอ
ไม่รู้ของ ไม่ไม่นั่น
ไม่สันทัด
ไม่สันทัดไม่ไม่ไม่โออ่ะ
ไม่โอเนาะ
เขาก็อร่อยอยู่แหละแต่ป้าก็ไปก็ไข่ดาวไงมันก็นั่นอยู่ มันก็
รู้สึกว่าป้าแตนเนี่ยไปไหนไปโรงแรมหรูๆยังไงก็ช่างอ่ะกินข้าวไม่คุ้ม
กินข้าวไม่คุ้ม
ใส่กระติบเข่าเจ้า
คือฮะ
ใส่กระติบเข่าเจ้า
พ่อยายจิมบอกว่ากันกินบ่เบิดว่ามาให้คนเฮากับพ่อจะใหญ่ซ้ำได้ว่าซื้อมาไกลทีละสองปี
อืม อันอัน
ฮะ
สิถามนะ
นี่หยังเจ้าพ่อมาถามกัน
เสื้อสีขาวที่ให้เพิ่นที่ลุงใส่มื้อนี้รอบ่
ฮะ
รอบ่โตสีขาวที่ลุงใส่
แค่กันบ่ได้มื่นตาเบิ่งซ้ำ
โอ้เจ้าคือบ่มื่น
ฮะ ตอนพญาเพิ่นไปกันนะหูฟังนอนฟังเพลงอยู่
โอ้
ฟังเพลงมันแค้น
ไปเบิ่งแล้วเด้อเสื้อตัวสีขาว
ฟังฟังแต่เพลงมันแค่กันฟังพันรอบละ
ตัวนั่นนะ ตัวนั่นตัวเดียว
ฮะ
อันนี้
เออชั่วล่ะ ไม่ยางบาทนี่โอ้เอาเปรียบกันแต่ว่า
โดนลุม โดนลุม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 
ฮะ
ปาน
เอาเปรียบ
ไปแม่เต๋อไปเปิดประตูเต๋อ
ก็เป็นบรรยากาศยามเช้า
ครับ
ไม่อยู่ข้างในมันหนาวเด้อข้างในมันหนาว
ป้าแตน ไม่กินข้าวนะ
พร้อมมาแต่เมื่อวานแล้ว
เอาแต่เมื่อวาน
เอาน้ำ
ลุงอันขอเบิ่งเสือข้างในนะครับ
เอาน้ำมาใส่รถ ในรถน้ำเปล่ามาใส่
ลุง ลุงครับขอเบิ่งเสือข้างในนะครับ ขอเบิ่งเสือข้างในนะครับผม
เขาพ่อในหัวว่าในหัวอะไรอะน่ะ
เอา ตั้งหกขวดก็ได้
รู้ราคายัง
ไม่รู้เลย
รู้แล้ว ผมไม่รู้
อย่างไรเตะแอซิดอยู่กับลาเสือ
เดี๋ยวครับ
โอ้ยคนกูเยอะหน่อยนะ
ตัวให้แล้วก็เก้า
พันเอ็ดตัวนี้
ซื้อซื้อได้ไงวะผมตกใจหมดเลย
พี่เด้ง
พี่ต้องให้พี่ชายพี่นาทีใส่แล้วแหละเพราะผมไม่เหมาะกับเสื้อตัวละพัน
โอ้ตัวละพัน
ผมเหมาะกับเสื้อ
พันเอ็ด
เออแต่มันดูสวยอยู่
เดี๋ยวฟังพี่เด้ง
สวย
อะไร
เมื่อวานไปจับเสื้อใช่ไหมเช็คบิลมาราคาหนึ่งพันสามเต๋อหนีก่อนมาแล้ว
ลุง
แค่คิดจ่าย
สะดุ้งกันเลยใช่ไหม
เอาชุดเอาชุด
สะดุ้งกันเลย
ว่ากันซื้อให้กันยังไม่เคย
แล้วแล้ว ไปสามคนไปสามคนไม่มีใครดูเลยผมหยิบอันอันนี้สวยป่ะโอเคอันนี้สวยป่ะโอเคไปจ่ายตังค์
ปวดพ่อ
แพ็คมาแล้วด้วยคืนก็ไม่ได้ด้วย
ตัวละร้อย
อร่อย
ตัวละร้อยกว่าบาทนี้พอแล้ว
ถ้าถ้าถ้าตัวละพันนี่ต้องซื้อให้ลูกนะ
ร้อยเก้าเก้า สองร้อยสามร้อยอ่ะ
โอ้พ่อไม่มีสิทธิ์ใช้
ไม่สิเหรอ
อันนี้มัน
ถ้า
ป่าไม่มีติด
เนี่ย
เสื้อ
ไอเนี่ยมันเกินไป
ตามอันนี้เข้าไปนะราคามัน
มันไม่ใส่แล้วมันคันคอ
ใส่แล้วเริ่มคัน <laughs> เสียราคาแพง
เวลาครับ
แต่สวยดีใส่ข้าวต้มเหมือนกัน
แต่ต้องใส่ไงเพราะว่าซื้อมาแล้วต้องใส่นะ
มันดูเรียบร้อย
อืม เรียบร้อย แล้วก็ชอบใส่
แก
ผ้าคามปิดท้ายตลอดอ่ะ
ลุงแกเป็นคนใส่เสื้อแบบนี้อยู่แล้วไง
อืมก็ใส่อย่างนี้แหละ
ปกติแกจะใส่เสื้อ
งานพักกันเรื่องงานเรื่องงาน
เดี๋ยว คือบ่หิวเองคือให้เพิ่นหิวมาส่ง
พนักงานไม่ธรรมดาเลย
แล้วก็ทายไปทายมามันหันไปล่างเนาะ
ทำไมจะต้องมาเข้าเฟรม บริการประทับใจของโรงแรมไงครับ
โคตรโคตรแล้ว
ใช่ช็อตเป็นไหม
เจ้านี่โคตรเนาะ
ช็อต
โอเคค่ะ
ช็อตนี้ก็เอาทั้งกินนะ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเจ้าแปดแล้วบ่เจ้าแปดแล้วบ่
อ่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็เราเดินทางค่ะใกล้จะเก้าโมงแล้วเราก็จะไม่คุยเล่นคุยหัวกับยูทูบเบอร์นะคะเพราะว่าไม่มีประโยชน์ค่ะทุกคน
ไม่มีประโยชน์
ตอนนี้ก็
เดี๋ยวเขาจะพี่นาทีไปตามแผนที่ดีเจ้าได้มั้ยนี่
เอาเป็นที่ดี
เออสร้างตั้มกับตามหาในซ่อให้
เออนี่สุด
ไม่ชอบคือผู้ใด
เออ จากแล้วสร้างตั้มแล้วตามหาพยานปากเอกของเจ้า
ในซอง
ไม่ใช่ปลาซอบอ่ะ
ในในซ่อ
ผมมีที่ตามหาแปะแผ่นซีดีหอย
มาเอา ซอ ปลาซอปลาซอก็ต้องมีลูกชื่อซอเพราะว่าแกเขาเรียกเราเรียกแกว่าไงปลาซอปลาซอ
ต่อ
เหมือนกับเหมือนกับ
อ่า ของป้าก็มีลูกชื่ออมเขาก็เรียกไม่อมไม่อม
ไม่โอไม่โอ
อ่าแสดงว่าเขาจะเป็นลูกปลาซอไม่ต้องตามยาก
อ๋อ
ตามตามมา
อ๋อไปหาปลาซอให้บอกว่าลูกจะอยู่ไสวะ
ลูกคนโต
ไม่อยู่ไส
สร้างตั้มน่ะลูกปลาซ้อ
หน้าที่ครับของแต่ละคนนะครับวันนี้นะครับลำบากเลย
นะ
ก็เตรียมมาพร้อม
ไปเตอะ ทนายมาโคบดยัง นะครับบรรยากาศนะครับผมก็ เตรียมตัวออกเดินทางกันนะครับผม เอฟ ซี นะ
ไปเลยบอก
เตอะไปไหมเตอะ
เฮ้ยเดี๋ยว เนี่ยมีตังค์แล้วนี่ นี่
เอาเอาขึ้นผิดคันปะน่ะ
นี่ที่ขันแล้วทนายโอ้โห
โอ้มาจากล่องรถนั่งรถลูกจิมเหรอพี่ทนายปัน ครับผมเนาะ ก็เดินทางนะครับผมไปที่ศาลมุกดาหารอ๋อขอบริเอาแนวกดหนวดมาตัวนี่วะ หนวดขึ้นแล้วโอ้พี่น้องเอ้ย หนวดเข่าลกลุงลัง ใส่แว่นตาครับโว้ยใส่แว่นตาแล้วรอขึ้นทันทีเลยพี่น้องนะ ก็ เดี๋ยวเราก็ออกเดินทางกันนะครับผมเนาะ ก็เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ก็ฝากให้กำลังใจลุงพลป้าแตนและทีมทนายท่านด้วยนะครับผมฮะก็ <coughs> วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับผมจากปากลุงและทีมทนายนะครับเป็นอีกวันหนึ่งที่ ต้อง อาจจะดึกนะครับถ้าไม่เสร็จก็อาจจะดึกนะครับผม ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ลุงกับป้าด้วยนะครับผมก็ นะครับ เดี๋ยวเรา เดินทางกัน ครับฝากกำลังใจนะครับไม่ว่าจากผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับผมสั่งซื้อแนะนำเอ่อนะครับ นำไผก็ได้ครับผมยูทูบเบอร์นะครับผมแล้วก็น้องเมฆนะครับน้องเมฆช่วยน้องเมฆกันด้วยนะครับผมอย่าลืมน้องเมฆนะครับผมเนาะ นะครับโปรนะครับเราไม่ทิ้งกันก็ยังอยู่นะครับผมเนาะ ก็เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเมฆนะครับผมเนาะ ก็ถึงอาการจะดีขึ้นแต่เราก็ยังต้องช่วยเหลือกันอยู่นะครับผมแต่ช่วงนี้ลุงพลป้าแตนก็ กำลัง นี่แหละครับผม <coughs> ขึ้นศาลอยู่นะครับก็ฝากทุกคนให้กำลังใจ นะครับ โอเคครับผม <coughs> เดี๋ยวจะได้เดินทางกันแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ เตรียมพร้อมกันทุกคนทุกท่านเทิน สาธุ นี่ครับตอนนี้ก็รอทีมทนายอยู่นะครับผม ก็ นี่ครับกำลังจะเดินทางนะครับผม รถลงนะครับ อืม นี่ ไงเลย ก็เด้อเด้อครับผม เฮ้ย เดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปศาลแล้วนะครับผมเนาะตอนนี้ก็เมื่อกี้ก็ขึ้นไปอยู่ข้างบนก็ทางลุงพลกับทีมทนายก็คุยกันตั้งแต่เช้านะครับผมเนาะ เพื่อเราคุยกันตั้งแต่เช้านะครับผม นะครับคุยเรื่องการแนวทางการทำคดีต่างๆนะครับผม ส่วนเรานั้นก็ไปบิ้วอยู่ข้างนอก <laughs> บิ้วชมบรรยากาศอยู่ข้างนอกนะครับผมเนาะ ก็นั่นแหละครับ เนาะ ทั้งทีมทนายทั้งลุงทั้งป้าก็ต้องตื่นแต่เช้ามาเพื่อที่แบบว่าคุยกันปรึกษากันนะครับผมแนวทางต่างๆนะครับเนาะ มันก็เป็นแบบนี้นะครับผมพี่น้องพี่น้อง คือจังหวะนะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ อย่าลืมให้กำลังใจลุงพลป้าแตนด้วยกันนะครับผมสวัสดีครับบาย